สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ดั้มซิ่งครับผม มาดูกันต่อครับ วันที่2ของการใช้ดัมในการทอยดินในแปลงครับโคกหนองนาพื้นที่7ไร่ครับ อันนี้จะเป็นบ่อฟรีฟอร์ม อันนี้จะเป็นบ่อหลักครับ เดี๋ยวดูฝีมือช่างมิตรนะ ดำวิ่งประมาณ50 เมตร ดินค่อนข้างเหนียวและแข็งอะด้านล่าง เมื่อวานดำได้คนละ60เที่ยวฮะ เมื่อวาน แต่เมื่อวานวิ่งสายหน่อยประมาณเกือบ9 โมง เที่ยวแรกอะ ตรงนี้ถม พื้นที่ถมเนี่ยประมาณ45 คูณ 70ครับ นี่ลูกค้าจะทำ เป็นสนามฟุตบอลนะเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอะ วันที่3ของการทำงานนี่ครับ สำหรับแปลงนี้ ก็ดำวันที่2ของการทอย เหลือมุมสุดท้ายแล้วครับฝั่งโน้น ใช้ดำแค่2คันครับ ฮิโน่ซีรีส์500 175ครับ แล้วก็ อีซูซุ190ครับ หลังโคนบูมนี้ยังไม่ได้ล้างครับโดนสายแตกไปเมื่อช่วง ปีใหม่ โดนไฮดรอลิกนี่ฝุ่นจับเกอะเลยฮะ รถดำก็วิ่งชนกองชนกองนะ บรรยากาศช่วงเย็นๆครับของวันที่ 18 มกราคม 2568 ครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ อันนี้เราอยู่อำเภอคำตะกร้า สกลนครเหมือนกันนะ แปลงนี้เป็นบ่อฟรีฟอร์มลูกใหญ่ครับ ทำเป็นตะพัก กันดินสไลด์ด้วยครับ เพื่อประโยชน์ในการเลี้ยงปลาด้วย เดี๋ยวดำรอนิดนึงครับ เดี๋ยวให้แมคโคร เก็บเหลี่ยมมุมฝั่งนี้ก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ ติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับ สนใจว่าจ้างทีมงานครับ 0801768520 ยินดีให้คำปรึกษาครับ โทรปรึกษาได้ครับ หรือท่านใดที่อยู่ใกล้บริเวณหน้างานของเราก็สามารถแวะเวียนเข้ามาชมหน้างานได้ครับ มาเยี่ยมชมผลงาน พูดคุยกับช่างมิตรด้วยได้ครับผม พรุ่งนี้น่าจะเสร็จครับ เดี๋ยว ทอยไปอีกเต็มล็อกนั้นก็ ล็อกที่อยู่ ใกล้ๆครับ ก็ จะให้แมคโคร เวียงนะฮะ เพราะว่าใกล้ละ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็น ปรับเป็นแปลงนาฮะ มีคลองไส้ไก่เข้าไปด้านรอบ ด้านข้าง สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู หน้างานนี้ครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว